ลพบุรีจ้ะ
ครับผมอ่ะ มันสำปะหลังของพี่ประมาณกี่ไร่
11 ไร่จ้ะ
มีพันธุ์อะไรบ้างในนี้
โอ้โหผสมผสานกันหมดเลยจ้ะ
มี <laughs> ผสมผสาน
<chuckles> จ้ะ
นะ81
81 72เกษตร แขกดำแขกขาวอะไรไม่รู้ผสมกัน
เยอะไปหมด <laughs> 3 เดือน
จ้ะ จ้ะ
กว่าๆขุดให้เราดูครับเห็นมันสำปะหลังของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบอกหน่อย
ดีใจจ้ะดีใจมากเลย
เป็นยังไง
เพราะว่าแล้งขนาดนี้หัวรอบด้านก็ดีใจจ้ะ
นะครับแล้วลักษณะการเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของต้นของใบเป็นไง
ก็ดีอยู่จ้ะ
ก็ดีอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาเริ่มต้นพี่ใช้อะไรยังไง
ใช้ ตัวนี้ก่อนจ้ะบำรุงดิน แล้วก็ใช้ตัวนี้แช่ ท่อน แล้วก็มาปัก แล้วก็ใช้ฉีดแล้วก็มาใช้บูสเตอร์
ครับ ผสมกับอะไรบูสเตอร์
ผสมกับ นี่จ้ะโปรทีจ้ะ
ผสมกับโฟทีเลย
จ้ะ
ฉีดไปกี่ครั้งละ
ฉีดไป2 ครั้งจ้ะ
2 ครั้งแล้ว
จ้ะ
นะครับ แล้วก็แล้วขวดดำล่ะ
อันนี้ เร่งหัว
เอามาเร่งหัว
จ้ะ
ใส่ไปกี่ครั้งละ
ใส่ไป3แล้วจ้ะ
3 ครั้งแล้ว
จ้ะ
โอ้เร่งตั้งแต่อายุกี่เดือนเนี่ย
ตั้งแต่2 เดือน จ้ะ
นะครับเพื่อให้มันออกหัวให้ไวใช่ไหม
จ้ะ
เร่งการสะสมแป้งโอเคเห็นบอกว่ารอบนี้เพิ่งใช้บูสเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ทำไมถึงเอาบูสเตอร์มาใช้
มัน ตัวใหม่มันเหลือง มันเหลืองมันเหมือนเพลี้ยไฟเกาะรอบเลยเหลืองเหลืองแบบเหลืองมากเลยอะ เนี่ยใช้2 ครั้งเขียวหมดเลย
ครับ
จ้ะ
นะเอาบูสเตอร์มาใช้ผสมกับโฟทีเนี่ย
จ้ะ
นะครับเขียวขึ้นเลยเหรอ
เขียวขึ้นเลยเนี่ยที่แรกเหลืองเลยเหลืองแบบใบกรอบเหลืองทั้งพื้นเลย
นะครับ
เหลืองทั้งพื้นจ้ะ
ก็ฟื้นให้เราเห็นเลยใช่ไหม
จ้ะ
สุดยอดจริงๆครับ
จ้ะ
เรียกได้ว่าเกษตรกรนะครับใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับสภาพดินการแช่ท่อนการบำรุงต้นแล้วก็การเพิ่มแป้งรวมถึงการ ป้องกันโรคพืชและศัตรูพืชมากขึ้นนะครับจากการใช้นะครับของเราเนาะเอาแล้วปุ๋ยได้ใส่ยังเนี่ย
จ้ะ ปุ๋ยอะเหรอใส่ไปหน่อยนึงเด็กๆมันโรยกันว่าช่วย ต้นมันหน่อยนึงอะไรเงี้ย จ้ะ
10 กว่าไร่นี่ใส่ไปกี่ลูก
3 ลูกจ้ะ
3 ลูก <laughs> แล้วจะใส่อีกไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใส่แล้ว <chuckles>
ไม่ใส่แล้วประหยัดสุดๆโอ้โหนะครับ
จ้ะ ประหยัด
เรียกว่าประหยัดปุ๋ยไปเยอะเลยครับโอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุพินครับที่ให้เราดูรากรอบตัวหัวรอบด้านแล้วก็ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T นะครับมีทั้ง 4T 4T Booster 4Soil และ อะมิโนแบล็ค ใช้แบบเต็มรูปแบบ นะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าแกจะได้มากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มัน หัวมาแล้วใหญ่ด้วยและที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับลาไปก่อนครับ